ถ้วนนะ ขอเล่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะ ไป มอน สวย โคตรสวย คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมเป็นอันขาด มาครับผม สวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับ วันนี้พี่เขือพามาอยู่ที่เกม Lucky Neko นะฮะ งบวันนี้ หนึ่งพัน ถ้วนนะ ขอเล่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะ ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุน กด auto ไปก่อน สิบ รอบ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เหมือนเดิมนะครับ ใครยังไม่กด subscribe หรือติดตามสั่นกระดิ่งก็อย่าลืมกดนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป มีเกมอะไรขอได้หรือว่าแนะนำได้นะครับ มีสูตรอะไรเด็ดๆ อยากให้ลองก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เปิดมาได้แค่สามหมุนเท่านั้น เข้า free game เลยครับ วันนี้ อัตราการแตกมันแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ เออ ไม่ถึง เก้าสิบ นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ สามทุ่มยี่สิบแปดนาทีนะครับทุกคน มาไวดีว่ะ กลางเกมอย่าเอื่อยนะ ลัคกี้ นั่นแหละ สวย กำไร หนึ่งพัน แล้วครับ เปิดมาโคตรงามเลยวันนี้นะครับ เปิดมาได้งามมาก คูณสิบ แต่ยังไม่แตก คูณสิบสี่ ไหลไปแล้ว สาหร่ายยังไม่มา ได้ A แทน เอ บี เก็บคูณไป ยี่สิบสอง สองร้อยยี่ โอ้โห เจ แม่งไม่เข้าแถวสอง ไง สี่เก้าสิบแปด แต่มันได้ข้างในนี้ไม่เยอะนะครับ มันไหลเข้ามาปะไอ้หนึ่งพันเนี่ย พันหกห้าสิบสี่ ได้เก้าร้อยกว่าบาทเอง น้อยว่ะ ไปไหลไป ออโต้ไปแล้วสิบรอบ น่าไหลต่อได้ ลัคกี้เนโกะ ฟรีเกมมันแลแข็งๆครับ เอาเข้าไปต่ออีกเย็ดเช่ พอบอกแข็งเข้ามา แก้เกมหรือเปล่า เหมือนได้ยินเลย ลัคกี้ได้ยินมั้ยเนี่ย ได้ยินไหมเนี่ย แต่คูณน้อยจัด เออ ตอนคูณน้อยไหลดีมาก น้อยจัด พัดมา โอ้โหแม่งหน้าไหลต่อ รู้สึกไม่ไหล ไอ้เย็ดเป็ด เอ้า อะไรวะ นึกว่าจะไหลให้แม่งไม่ไหล ไปไป คูณสิบสี่ อุ้ยสวยนะสี่ร้อยแปดสิบ โอ้โหพี่วายไม่ไม่ไปวะ เวเนอร์ อยู่เก้าร้อยอีกแล้ว พันห้าสิบหก สวย คูณยี่สิบ โอ้โหไหลหมุนอะไรของมันเนี่ยมันไม่มีลายไหลอยู่แล้ว คูณยี่สิบสองครับทุกคนโอ้โห A แถวหนึ่ง K แถวหนึ่งไม่มาให้ super mega ไม่เข้าเลยว่ะ แต่กำไรอ่าสามพันนะ เอาขึ้นแล้วครับสามพันกว่า สามพันสี่ ไม่ได้เอา super mega เว้ย เออรอบนี้แตกเยอะดีว่ะพันแปดหกสิบหก bet สิบกูก็เข้าใจ bet ยี่สิบมาตลอด เวน เพื่อนๆคนไหนมีเกมอะไรอยากให้ลองเล่นแล้วก็อยากแนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคือยัดแม่งเลย กำไรสู่กำไร แนะนำกันได้โอ้ แนะนำกันได้นะจะให้ เล่นเกมไหนสูตรอะไรก็ คอมเมนต์มา จัดให้ สวยครับพี่น้องครับสองสองห้าศูนย์ต้องคืนก่อนนะ สองสองห้าศูนย์ ขาดอีก แปดร้อย มอน สวย โคตรสวย กำไรอ่าห้าพันแล้ว อืมพอพอแล้วจบที่เกมนี้ ผมต้องพอครับ ไม่โลภนะโลภมากลาภหาย ส่วนใหญ่ไอ้คนที่หมดอ่ะเขาโลภครับชอบคิดว่าไปต่อเท่านี้ไปต่อเท่านี้นั่นแหละหมด ทุกราย ให้แล้วพอนะครับ แต่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะผมก็เป็น ในบางครั้งนะครับนั่นแหละพาหัวร้อน หกพันกำไรห้าพันหกโอเคครับพอแล้วครับ ห้าพันหกหกสิบวิเลขโคตรสวยอะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับสามฟรีเกมวันนี้ ได้เข้าเองสองซื้อเองหนึ่งโอ้กำไร นิดๆหน่อยๆโอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฝันดีลาตรีสวัสดี good night